ครับสวัสดีครับนะครับ เพื่อนพี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีคูโบต้านะครับ เอ้ยไม่ใช่โทษทีโทษทีอ่าฮิโนโมโต้พูดผิดติดแต่คูโบต้าเลยเลยฮิโนโมโต้นะครับ เอ็น สองศูนย์เก้า นะครับตัวนี้ โฟร์ wheel นะครับพวงมาลัย power นะครับ โฟร์ wheel พวงมาลัย power อ่าเกียร์ shuttle นะครับ เครื่องยนต์ direct นะครับ ตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับอ่า power ก็จะเป็น power อ่าเป็น power hydraulic นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับฮิโนโมโต้ตัวนี้ เอ็น สองศูนย์เก้า ยี่สิบแรงนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับสามสูบ โฟร์ wheel นะครับ สวยๆเลยนี่สวยมาก ตอนนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับนะครับ ระบบ power นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถคันนี้ใช้งานมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ เกียร์ shuttle อ่า ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติดีนะครับ นะครับอ่าพีโอ โอเคนะครับ นะครับ ระบบปรับเอียงซ้ายเอียงขวาใช้งานได้ปกติดีนะครับ นะครับ อ่า ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติดีนะครับ โอเคนะครับ เราจะรีวิวให้ดูนะครับ ครับ อ้าววิ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับฮิโมโต้ยี่สิบแรงนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ โฟร์ wheel เกียร์ shuttle นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะฮะ สวยๆเลย เดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราติดหางตัดหญ้าให้นะครับ หรือจะเอาตัวเปล่าก็ได้นะครับก็นะครับ ระบบโฟวินใช้งานได้ปกติดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวเปล่านะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัดหญ้า สองหมื่นห้าพัน นะครับ รวมถ้าเอาตัดหญ้าด้วยก็เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมหางตัดหญ้า หนึ่งเมตรสิบเซนครับ ยี่ห้อฮุยนะครับอ่าท่านไหนสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้นะครับ หรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปดห้าห้าหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ร้านของเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ เชิญเลือกชมได้เลย นะฮะคันนี้เปิดราคาไว้ที่ทั้งพร้อมหางตัดหญ้านะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมหางตัดหญ้านะครับ ถ้าตัวเปล่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่าท่านใดสนใจก็เชิญเลือกชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ